สวัสดีครับ พบกับเราช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับผม สวัสดียามเย็นครับ ถึงช่วงเวลาพักแล้วนะครับผม วันนี้พ่อใหญ่ของเราเจอสระน้ำนะครับ ก็เล่นน้ำสระนะครับ เย็น สบายตัวเลยนะครับ วันนี้ ทุกวันเราก็พักแต่วัดนะครับ ได้อาบน้ำ สายยางนะครับ ยังไม่ได้เจอน้ำสระแบบนี้นะครับผม ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็ ทีมงานพ่อใหญ่ก็สบายดีนะครับ ผมสบายดีกันทุกคนเลยนะครับ โอ้พ่อใหญ่ เย็นกายสบายใจเลยนะครับ เจอน้ำสระใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เดินมาเหนื่อยๆนะครับร้อนๆนะครับ ได้มาแช่น้ำแบบนี้นะครับ สบายใจนะครับพ่อใหญ่ เอาไปไหนพ่อใหญ่เอา ตอนนี้ทีมงานของเราก็กำลังไปตัด ไม้อยู่นะครับ ผม เป็นอาหารของพ่อใหญ่นะครับ โอ้เจอน้ำเย็นๆพ่อใหญ่บอกว่า ชื่นใจนะครับ ไม่ได้นอนแช่น้ำแบบนี้นานแล้วนะครับผม เอา ครับเดินขึ้นเองเลยนะครับ เย็นแล้วก็ขึ้นเองเลยนะครับผมเอา ไปไหนนั่น เอา นี่ครับควานวินนะครับ ผมก็ได้ ไปตัดนะครับ ไม้นะครับ เอาข้อ เอา สวัสดีครับ เอาไปลากมาบ่
เนี่ยมาไงลุง ลากขึ้นนู่น
เอาขึ้นเลยครับผม เอา ตะขอกับอะไรมา ขอก็ไม่ได้เอามานะครับ เดี๋ยวจะเอาพ่อใหญ่ไป ลากเสบียงอาหารนะครับ ของพ่อใหญ่เองนะครับ เป็นไม้ท่อนนะครับ
โอ้ย
ไปน่ากินเลย ไปเอาสู่กัน ไปน่ากินมากวะ วันนี้เรามีเมนูพิเศษนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของ ควานวินนะครับผม
ครับผม
ก็ Happy Birthday นะครับ น้องในทีมงานของพ่อใหญ่ทองคำด้วยนะครับ ควานวินของเราเองนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปพาดโซ่นะครับ เดี๋ยวเราจะ พาพ่อใหญ่ไปเอาไม้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เราจะลากข้ามคลองมาเลยเนาะ ครับ เพราะว่าตรงนี้บริเวณตรงนี้ไม่มี หญ้านะครับ คออยู่ตรงนู้นครับผม พ่อใหญ่อ้วนมากนะครับดำปึ๊ดเลยนะครับผมดำคือ ได้แช่น้ำได้อาบน้ำประจำนะครับสดชื่นหนังชุ่มมากเลยนะครับ
โอ้ นายเก่งหลากมาคนเดียวแต่ ลากผ้าน้ำมาเลย
ฮะ
นายเก่งลากผ้าน้ำมาเลย
เดี๋ยวเราไปดู อาหารของพ่อใหญ่บริเวณตรงนี้นะครับเราพัก ในค่ำคืนนี้นะครับพักวัดมาหลายวันแล้วนะครับวันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศนครวินเนาะ
ครับผมเปลี่ยนบรรยากาศ
ก็เป็นวันเกิด ของควานวินด้วยนะครับแล้วก็ เราจะมานอนทุ่งนานะครับชมบรรยากาศนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะได้เมนูอะไรนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับเราก็จะมี
รอตอนค่ำๆนิดนึง
ค่ำๆนะครับเนาะเราก็จะมีการ
Happy Birthday กัน
Happy Birthday กันนิดนึงนะครับผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปเนาะเพราะว่า ไฟเราไม่ค่อยสว่างนะครับก็มืดเราไม่ได้พักวัดเนาะวันนี้ต้นว่า
ครับผม
บริเวณวัดต้นไม้เยอะนะครับกลัวจะ
ต้นไม้เยอะครับไม่มีที่ปลูกครับ
หักต้นไม้นะครับผม
เดี๋ยวหลวงตาพระอาจารย์บ้าง
ครับ
ตัวคนว่านะ ถามมาดู
ไปครับเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งท่านของเรา
หลักน้ำหนามมา
ทีมงานฮะ
อ๋อหลากผ้าหนามไหลมาเลย
จากผ้าน้ำไหลมาจากไหน
ไหลน้ำไหลมาเลยบอกว่านะเก่งลากมาแบบนี้นี่เวลาผมไม่ได้
น้ำดีมากนะครับ เอาใส่อยู่ใส่นี่
โดนน้ำนี่นะ เยอะสัตว์เลย
โอ้ไปบ่ได้ดอกดีลมนี่ครับเป็น ไม้ท่อนนะครับนี่ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับแม่ๆครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม
เอาขึ้นมาเปลวสูงมา
นี่เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศ
อันนี้
ยามเย็นนะครับเจ้าขันอยู่นี่ นี่พนักงานหาอาหารให้เรา
เลยครับ
ครับ ให้พ่อใหญ่
ยินห้อยเลยครับ
น้ำตรงนี้เราเพียงกันสัน
ไหน
นี่
มันสีลุ่มมา
แม่นบ่ ลิ้นห้อยเลยว่าสัน ไปเดี๋ยวเราไปเอาโซ่กันนะครับผม คือมือกล้องของเราก็ไม่ค่อยว่างนะครับเนาะคนหนึ่งผมก็ขี่ช้างอีกสองท่านก็ ขายของนะครับเราก็ไม่ค่อยได้มีเวลาได้ลงคลิปให้แม่ๆได้รับดูรับชมกันนะครับก็ ขออภัยด้วยนะครับก็อย่าเพิ่งลืมกันนะครับผม อย่าเพิ่งลืมพ่อใหญ่ทองคำนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม นี่แหละครับบางวันก็พักวัดนะครับ วันนี้คือบริเวณวัดเป็นต้นไม้เล็กๆนะครับ คุณ หลวงพ่อนะครับท่านหลวงพ่อก็ได้ ปลูกไว้เยอะนะครับก็เลยเกรงใจไม่กล้าพักนะครับนี่ก็เป็น FC นะครับมาให้กำลังใจนะครับผม ทางบ้านดอนหันนะครับท่านก็บอกว่าให้มาพักตรงนี้นะครับ มีสระน้ำด้วยนะครับ ท่านก็แนะนำมานะครับผม บริเวณที่เราไปตัดหญ้าก็เป็นคลองน้ำนะครับผม เป็นคลองน้ำ ไม่สามารถที่จะเอา อาหารของพ่อใหญ่มาได้นะครับก็ต้องให้พ่อใหญ่ ช่วยด้วยนะครับผม
กัดเขาเลย
เราโซ่พาดคอแล้วก็ ให้พ่อใหญ่ทบทวนนะครับ อาชีพเก่า นะครับผม ไปขอไม่เขาดิพูดญี่ปุ่นเดี๋ยวขอมาดิสร้างขึ้นทั้งปี ไป ไปเลยครับตามไปดูกันเลยนะครับ ก็ อวยพรนะครับ ผมคอมเมนต์อวยพรให้ ควานวินได้นะครับแม่ๆครับ วันนี้เป็นวันเกิดของควานวินนะครับ น้องในทีมงาน ของพ่อใหญ่ทองคำนะครับ ผมก็ ขอให้น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็ ให้ร่ำรวยเงินทองนะครับ ก็ขอให้น้อง อยู่เคียงข้างกับ ครอบครัวพ่อใหญ่ตลอดไปนะครับควานวินนะครับ ผมเป็นน้อง ทีมงานของเราตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ที่ยังอยู่ เคียงข้างเรานะครับควานวินของเรานะครับผม ฟ้าฝนของเราก็
บรรยากาศดีนะครับวันนี้
มืดตึ๊บเลยนะครับ ผม บรรยากาศดีนะครับ โอ้โน พอจะได้พักบรรยากาศดีๆหน่อยก็ทำไมครึ้ม แต่เทวดาก็คงจะเห็นใจนะครับ ท่านเทวดาครับอย่าตกเลยนะครับ วันนี้เนาะโอเคเนาะ
อย่าตกเลยนะครับวันนี้ ขอวันเดียวครับ
อย่าตกเลยนะครับผม ครับ เป็นบริเวณน้ำไหลนะครับ ผมไม่สามารถที่จะ ลงไปได้นะครับ เพราะว่าเป็นดินทรายแล้วก็
เดี๋ยวฟันลงที่แหละ
จมนะครับ ผมก็เลยต้องให้พ่อใหญ่ ลากมานะครับ
กลับมาพูดเลยไหม
ไปเลยครับผม นี่นะครับให้พ่อใหญ่ลากไปเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นการทรมานแต่อย่างใดนะครับ ผมเพราะว่าเราข้ามไปเอาไม่ได้นะครับ ก็ต้องให้พ่อใหญ่ช่วยเหลือตัวเองนะครับ ผม ว่าคนก็ลากมาไม่ไหวนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำนะครับ น้ำไหลแล้วก็เป็นดินทรายครับ เอ็มอยู่ครับผม บ่กินดอกแม่บักขามเปีย ลากกันเทิงเลย ลากกันเลยพี่ พอแล้ว นี่ล่ามให้สร้างยืนอยู่มึงขาหนามึงนี่พอดี นี่แหละครับ อาหารเย็นของพ่อใหญ่ทองคำของเรานะครับผม
นิ้วจากมาแล้วเดินมาแล้ว
ของชอบพ่อใหญ่นะครับ เป็นอาหารชั้นสูงนะครับ วันนี้นะครับ มดก็เยอะนะครับ มัดขาหนาเลยไงมัดขาใส่ลงมามัดเลยที่เขา สำหรับค่ำคืนนี้เราก็จะพักผ่อนนะครับ นอนกันตรงนี้นะครับผม ถ้าดวงดีนะครับ ฝนไม่ตกก็ดีไปนะครับ ถ้าฝนตกเราก็ จำเป็นต้องย้ายเข้าวัดนะครับ ตอนกลางคืนนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าตรงนี้น้ำดีมากนะครับ อยากให้พ่อใหญ่ได้เล่นน้ำสระด้วยนะครับ ดึงเข้าไปอีกหน่อย เจ้หอดน้ำด้วย นี่แหละครับผมวิถีชีวิตของคนเลี้ยงช้างนะครับ เวลามาทัวร์นะครับ ผมก็ เวลาไม่มีอาหารนะครับ ไม่มีหญ้าช้างนะครับ เราก็ต้องนะครับ ไปตัดมานะครับ ถ้ามาไม่ได้นะครับ มาคาไส้เขียวมาคาไส้ ถ้ามาไม่ได้เราก็ให้พ่อใหญ่ช่วยเหลือนะครับ ช่วยกันไปนะครับ ผมพ่อใหญ่ก็ได้กินด้วยนะครับ เราก็ หาให้พ่อใหญ่กินเต็มที่นะครับผม
ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็พาแม่ๆมารับดูรับชมนะครับ ช่วงพ่อใหญ่อาบน้ำแล้วก็ ช่วงพ่อใหญ่นะครับ ไปลากอาหารนะครับ มากินเองนะครับ ผม ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องพ่อใหญ่ ทองคำ channel ของเราด้วยนะครับ ผมก็อย่าเพิ่งลืมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ